เพื่อนๆคนไหนมีปัญหาผิวแห้งกร้าน ผิวไม่นุ่มชุ่มชื้น ผิวดูไม่กระจ่างใสบ้างคะ วันนี้กินจะมาแนะนำโลชั่นตัวที่กินใช้อยู่เป็นประจำกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ รับรองว่าตอบโจทย์เรื่องผิวแห้งกร้าน ผิวขาวกระจ่างใสแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ Pearly Whitening Body Lotion ซึ่งเขานะคะเป็นโลชั่นที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูนุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำลดรอยแห้งกร้านได้อย่างล้ำลึก ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นใน 7 วัน เป็นโลชั่นบำรุงผิวสูตรเข้มข้น บางเบา ซึมลึกไวมาก ไม่เหนียวผิว ทาได้ทั้งตัวไม่เกิดอาการแพ้แน่นอน และที่สำคัญต้องแอบบอกเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยหอมมากๆ ประหนึ่งว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมเลยแหละค่ะ และยังไม่เท่านั้นนะคะ Pearly Whitening Lotion ตัวนี้นะคะ ยังช่วยฟื้นฟูผิวกายของเราขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาชุ่มชื้นเนียนเรียบได้เร็ว ผิวหมองคล้ำเนี่ยจะดูกระจ่างใสขึ้น ต้องแอบบอกเลยว่ากระจ่างใสใน 7 วันเลยล่ะค่ะ กรีนแนะนำเลยโลชั่น Pearly Whitening Body Lotion ตัวช่วยสำหรับใครหลาย ๆ คน ต้องตัวนี้เลยค่ะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่มีไม่ได้แล้วนะ